คุณวิเชียรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณถนอมและก็พิธีกรร่วมผู้หญิงอีกคนนึงครับจำชื่อไม่ได้
น้องมัมมี่น้องมัมมี่
<laughs> น้องมี่ค่ะ
ครับครับดีครับมันนี่ด้วย
อ่าพี่วิเชียรอยู่นนทบุรีถามเรื่อง
ค่ะ
ถามเรื่องการทำประกันชีวิตเพื่อสุขภาพนะครับ
ครับผม
คือเนื่องจากน้องสาวนะครับทำประกันชีวิตกับบริษัทหนึ่งเอ่ยชื่อได้ไหมครับหรือไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาครับ
ครับครับไม่ต้องเอ่ยชื่อบริษัทนะครับ
อืม
ซึ่งทำมาประกันสุขภาพนะส่งเดือนหนึ่งก็ 3,636 ปีหนึ่งก็
ครับ
43,000 กว่าทีนี้พอส่ง
ครับ
ค่ะ
มา ช่วง 5-6 เดือนแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรพอมืดมีปัญหาขึ้นมาเนื่องจากอุบัติเหตุลื่นล้ม เข้าโรงพยาบาล พอเข้าโรงพยาบาล คือในทำประกันเนี่ยเขาจะมีค่าชดเชยและค่าเบิกค่ารักษา
ครับ
ภายใน3 เดือนคือไม่เกิน100,000ใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยเหตุที่น้องสาวเนี่ยทำอยู่2ประกันอีกบริษัทประกันหนึ่งก็คือเอ่ยชื่อได้ FWD เนี่ย เขาก็เคลมจากบริษัทตรงนี้ก่อนพอส่วนที่เกินมาเบิกจากบริษัทนี้ ครั้งแรกเขาก็จ่ายนะครับประมาณ
อืม
30,000 กว่าบาทแต่พอมาครั้งที่สองเนี่ย เอ็นที่ลื่นล้มเนี่ย หมอเอ็กซเรย์แล้วว่าเพราะมันยังไม่ได้หายรักษาแล้ว 6-7 วันเขาเลยเอ็กซเรย์รู้ว่าเส้นเอ็นขาดที่ข้อศอก พอเส้นเอ็นขาดที่ข้อศอกครั้งที่สองพอเบิกจากบริษัทประกันเหล่านี้ เขาไม่จ่ายแล้วก็ทำหนังสือว่ายกเลิกกรมธรรม์เนื่องจากว่าคุณ ปกปิดข้อมูล ที่ว่าเคยเป็นโรคไทรอยด์แล้วเคยเป็นโรคกระดูกสันหลังคือปวดหลังนะครับ
อืม
ก็
อืม
อืม
คือยกเลิกกรมธรรม์พอยกเลิกกรมธรรม์ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสินไหม
ทั้งที่ทั้งที่ทั้งที่เคยเยียวยาเรามาแล้วบาง
ครับ
ถูกไหมเคยคุ้มครองแล้วก็จ่ายชดเชยเรา
ครับ ครั้งแรก
อืม
มาแล้วด้วยใช่ไหมอ่า
คือเคยเยียวยามาแล้วครับ
โอเคโอเค
แต่
ค่ะ
แล้วทีนี้
ว่ามันรักษาต่อเนื่องครับ
เออทีนี้
อืม
มันรักษาต่อเนื่องเลยพอครั้งที่สองเนี่ยต้องผ่าตัด
มายกเลิกเรา
พอต้องผ่าตัดเนี้ย
อืม
บริษัทแจ้งว่ายกเลิกกรมธรรม์เนื่องจากพอไปเช็คประวัติแล้วคุณเคยเป็นโรคไทรอยด์
อืม
แต่ว่าถามว่าคนซื้อประกันเนี้ย ได้บอกแล้วว่าเมื่อ8 ปีที่แล้วเคยเป็นโรคไทรอยด์แล้วก็หายแล้วก็บอกข้อมูลทุกอย่างแต่
อืม อยู่ใน
ค่ะ
คนขายประกันนั้นเขาไม่ได้เช็คลงไป
กรมธรรม์ไหมเราบอก
คือไม่ได้เช็คลงไปแล้วก็เขาให้
เรา เราเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 คุณวิเชียร
กรมธรรม์มา
คำว่าได้บอกแล้วนี่เราได้เขียนลงไปในเอกสารที่ตอนทำไหม
อืม
ข้อมูลนี้หรือพูดด้วยวาจาหรือยังไง
คือในเวลาคนขายประกันเข้ามาถามว่าเคยเป็นโรคอะไรเขาก็เป็นคนเขียนเขาเป็นคนติ๊กครับ
พี่ตอบตอบผม พี่ตอบผมตรงคำถามก่อนพี่ตอบผม ไม่พี่ตอบผมตรงคำถามโอเคโอเคแสดงบอกเขาไปแล้วแล้วเขาเป็นคนติ๊ก
แต่เรา
อืม
โอเค
ค่ะ
ถ้ากับว่าบอกแล้วใช่ไหม
ครับแล้วก็มีพยานเซ็นคืนในตรงนั้นครับ
ก็อย่างนี้ครับพี่วิเชียรครับพี่วิเชียรพี่วิเชียรพี่วิเชียรครับผมสรุปเรื่องได้นะเพราะว่าเรื่อง
แต่พอเหตุเกิดขึ้นมาเนี่ยครับ
อืมได้ข้อมูลแล้วเนาะ
นี้ก็เข้าใจแล้วล่ะเข้าใจประเด็นก็
อืม
ครับ
คือว่าถ้าเขายกเลิกกรมธรรม์เราเนี่ยแล้วเราได้ไปติดต่อคปภที่นนทบุรีแล้วหรือยังครับ
ครับยังตอนนี้ครับยัง
ไปติดต่อคปภคือ
แต่ที่ ครับแต่ที่ผมมาถามออกรายการเนี่ยอยากจะให้คนอื่นที่ซื้อประกันในลักษณะที่แบบผมนะครับทราบเป็นข้อมูลด้วยว่าการที่เขาให้สัญญามาเอกสารประมาณเกือบ100
อืม
หน้านะ
อืม
เราต้องอ่านคือในตรงนี้พอเกิดช่องโหว่ขึ้นมาการซื้อประกันแบบนี้นะครับมันเหมือนการซื้อประกันที่ศูนย์เปล่า คือเราจ่ายเดือน
อืม
อืม
ละปีนึงก็ประมาณ 43,000
ค่ะ
อืม
43,000ไว้ถ้าครบ30 ปีเขาจะคืนกลับ 10% แต่ครบ30 ปีนะถ้าไม่ครบก็คือศูนย์เปล่า
อืม อันนี้ถ้าเขากรณีเขายกเลิกเนี่ย
แต่พอเกิดอุบัติเหตุเกิดป่วยขึ้นมาเขามายกเลิก
อืม
อืม
กรมธรรม์อย่างเนี้ย
เออ
และความเป็นธรรมกับผู้ซื้อประกันผู้บริโภคเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำยังไงก็ถือถามตรงนี้ว่า
คุณ โอเค
อืม
ครับ
คุณวิเชียรครับ
ครับ
เขายกเลิกเราก็มีกรรมการมีตัวช่วยอยู่คือคปภนะครับคณะกรรมการส่งเสริมกำกับธุรกิจประกันภัยเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับ
ครับ
เขาอยู่ๆจะมายกเลิกเราง่ายๆไม่ได้อย่างคราวที่แล้วเนี่ยนะครับบางบริษัทก็จะทำประกันแล้วก็ยกเลิกเขาบอกคปภก็สั่งไม่ยกเลิกนายทะเบียนก็สั่งห้ามเลย
อืม ไม่ได้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ถ้ามันต้องดูข้อเท็จจริงสอบสวนกัน
อืม
นะครับ ไปพบกับคปภที่จังหวัดนนทบุรีอยู่นนท์ใช่ไหมไปพบคปภจังหวัดนนท์ผมให้ไปคปภเลยเพราะว่าจะโทร1186เนี่ยตอนนี้สายแน่นมากกับ
ครับ
ใช่ค่ะเรื่องโควิดอืม
เรื่องของ 2บริษัทที่ถูก สั่งเพิกถอนใบอนุญาตไปเนี่ย
เจอจ่ายจบอะเนาะ
นะครับ
ครับผม
พี่วิเชียรขอบคุณมากครับที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะหลายท่านก็แจ้งเรามาแบบนี้เหมือนกันนะครับว่าถึงเวลาพอจะจ่ายก็กลายเป็นว่าไม่จ่ายแล้วก็ยกเลิกกรมธรรม์
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราให้คปภจัดการเรียกบริษัทเหล่านี้มาพูดคุยกันนะครับว่า
ครับผม
ค่ะ
รายละเอียดข้อมูลเป็นยังไงนะครับขอบพระคุณนะครับ
อืม
ครับครับ
พี่วิเชียรครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ